กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ประเมินผลปฏิบัติงานพนักงานราชการครูกศนตำบล กระผมนายนิพันธ์ยอดนิน จะนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไตรมาสหนึ่งสองแล้วครับ กศนตำบลเมืองใหม่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในกศนตำบลก็จะมีคอมพิวเตอร์ หก เครื่อง มีไฟฟ้า มีอินเทอร์เน็ต มีน้ำประปาส่วนภูมิภาคใช้โดยการสนับสนุนของผู้นำชุมชน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติงานกศนตำบล ในการนี้กศนตำบลเมืองใหม่ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ตัวชี้วัดที่สาม ผมครูกศนตำบลเมืองใหม่ มีนักศึกษาที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่ สองทับห้าหกสอง จำนวน สี่สิบสอง คน ตัวชี้วัดที่สี่ นักศึกษากศนตำบลเมืองใหม่ มีผู้จบการศึกษาม.ต้น สอง คน ม.ปลาย สาม คน ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสอง กศนตำบลเมืองใหม่ ระดับม.ต้น สิบห้า คน มีผู้เข้าสอบ สิบสอง คน ม.ปลาย ยี่สิบเจ็ด คน มีผู้เข้าสอบ ยี่สิบสอง คน ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของจำนวนผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ เกรดเฉลี่ย สอง ขึ้นไป วิชาคณิตศาสตร์ มีผู้ลงทะเบียน สี่สิบ คน มีผู้สอบได้ผลสัมฤทธิ์เกรดเฉลี่ย สอง ขึ้นไป สิบหก คน วิชาเศรษฐกิจพอเพียง สี่สิบ คน มี มีผลสัมฤทธิ์เกรดเฉลี่ย สอง ขึ้นไป ยี่สิบสาม คน วิชาศิลปะศึกษา สี่สิบ คน มีผลสัมฤทธิ์ ยี่สิบสาม คน วิชาสุขศึกษาพละศึกษา สี่สิบ คน มีผลสัมฤทธิ์ ยี่สิบห้า คน วิชาพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็งและพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง สี่สิบเอ็ด คน มีผลสัมฤทธิ์จำนวน หก คน ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม <coughs> การศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย กศนตำบลเมืองใหม่ได้จัด กิจกรรมต่อเนื่องอาชีพ แบบชั้นเรียน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป วิชาจัดสวนและตกแต่งสวนหย่อม สิบสาม คน รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง โครงการอาหารเพื่อสุขภาพผู้สูงอายุจำนวน สิบสอง คน โครงการทำปลาส้มจำนวน สิบสอง คน โครงการทำปอเปี๊ยะจำนวน สิบสอง คน โครงการทำโดนัทจิ๋วแฟนซีจำนวน สิบสอง คน โครงการทำพวงกุญแจดอกทิวลิปจำนวน สิบสอง คน โครงการทำบลูเบอร์รี่ชีสพาย สิบสาม คน โครงการทำหมูสะเต๊ะจำนวน สิบสอง คน โครงการทำวุ้นแฟนซีผลไม้จำนวน สิบสอง คน โครงการมหกรรมอาชีพทำสลัดโรลเพื่อสุขภาพจำนวน สิบสาม คน โครงการมหกรรมอาชีพ การทำสาคูไส้หมูจำนวน สิบสาม คน โครงการมหกรรมอาชีพการทำขนมจีบจำนวน สิบห้า คน โครงการมหกรรมอาชีพการทำวุ้นมะพร้าวกะทิสดจำนวน สิบ คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุจำนวน ยี่สิบสาม คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการจัดการขยะเพื่อสุขภาวะและสิ่งแวดล้อมจำนวน สิบเจ็ด คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมเกษตรธรรมชาติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน หก คน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรต่อเนื่องนำความรู้ไปใช้ รูปแบบชั้นเรียน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป วิชาการจัดและตกแต่งสวนหย่อม สี่สิบ ชั่วโมง จำนวน สิบสาม คน โครงการอาหารเพื่อสุขภาพผู้สูงอายุจำนวน สิบสอง คน โครงการทำปลาส้ม สิบสอง คน โครงการการทำปอเปี๊ยะ สิบสอง คน โครงการการทำโดนัทจิ๋วแฟนซี สิบสอง คน โครงการการทำพวงกุญแจดอกทิวลิปจำนวน สิบสอง คน โครงการทำบลูเบอร์รี่ชีสพายจำนวน สิบสาม คน การทำหมูสะเต๊ะจำนวน สิบสอง คน การทำวุ้นแฟนซีผลไม้จำนวน สิบสอง คน การทำอาหารทำสลัดโรลเพื่อสุขภาพจำนวน สิบสาม คน โครงการการทำสาคูไส้หมูจำนวน สิบสาม คน โครงการอาชีพทำขนมจีบ สิบห้า คน โครงการทำวุ้นเส้นวุ้นมะพร้าวกะทิสดจำนวน สิบสอง คน โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุจำนวน ยี่สิบสาม คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการการจัดการขยะเพื่อสุขภาวะและสิ่งแวดล้อมจำนวน สิบเจ็ด คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมเกษตรธรรมชาติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดจำนวน สี่สิบ คน จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน จำนวนผู้รับบริการหน่วยบริการส่งเสริมรถโมบายจำนวน แปดสิบ คน จำนวนส่งการอ่านจำนวน หนึ่ง คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบลเมืองใหม่ กิจกรรมหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน ตำบลเมืองใหม่ หมู่ เจ็ด และหมู่ แปด ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลเมืองใหม่ นำเสนอโครงการหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบายในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วัดแสนภูมิราวาส ที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย กศน.ตำบลเมืองใหม่ มี สิบ โครงการ หนึ่ง โครงการการทำหน้ากากอนามัยจำนวน สิบสอง คน เข้าร่วมโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน มีผู้เข้าร่วม สามสิบสี่ คน เข้าร่วมกิจกรรมผู้สูงอายุจำนวนเอ่อดงกศน.ตำบลดงน้อยจำนวน ยี่สิบสาม คน โครงการทำเจลแอลกอฮอล์จำนวน สิบสอง คน ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรม สอง เมษายน วันรักการอ่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบ คน เข้าร่วมโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หนึ่ง คน เข้าร่วมอบรมโครงการเครือข่ายดิจิทัลชุมชนในระดับตำบล กิจกรรมอำเภอเคลื่อนที่ตำบลเมืองใหม่จำนวน สามสิบสอง คน เป็นผู้ฝึกสอนทีมนักกีฬาตะกร้อครูหญิงสถาบันกศน.ภาคตะวันออก เป็นวิทยากรโครงการสร้างเครือข่ายดิจิทัลชุมชนระดับตำบล มีผู้เข้าร่วม สิบห้า คน ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลปฏิบัติงานที่ดี Best Practice โดยกศน.ตำบลเมืองใหม่ ได้นำเสนอแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สวนเกษตรหนึ่งไร่หนึ่งแสน ครอบครัวพัฒนา